สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ตลาดดีดีโรจนะครับ ครับ
เคยมาแล้วบ่เทื่อหนึ่ง
เคยมาเที่ยวหนึ่ง ช่วงหลังสงกรานต์นี่แหละ
หลังวันที่ 20 งานไหลดิ
งานไหล
ก่อนจะปิดวงเนาะ
ตอนนั้นน่ะหม่องนี้เด้เนาะหม่องเก่านี่เนาะ แต่ว่าอวยคนละลายแม่นบ่ หรือลายเดียวกันบ่
พวกมาพี่เลย
อวยไปทางพี้เนาะ
แม่น
ครับ สถานที่จอดรถสะดวกสบายครับ กว้างอีหลี ลานปูนอย่างดีเลยครับ มารอบนี้สะดวกกว่าเก่าเลยเนาะ รอบนั้นเพิ่นยังเฮ็ดอันนั้นหลายอยู่เนาะ
รอบนั้นมาเฮาเฮ็ดวงใหม่เหรอบ่
ที่เล่นแป้งกันนั่นเด้ จำบ่ได้บ่
แม่น แป้งสงกรานต์เด้ มามื้อนั้น
เล่นแป้งกันเนี่ย ทาแป้งกันน่ะ เป็นช่วงหลังสงกรานต์นี่
บ่พูดหัน
วันไหลบ่ หลังสงกรานต์ครับ เที่ยวที่แล้ว ช่วงนั้นเป็นหน้าร้อน มาเที่ยวนี้เป็นหน้าหนาว
พอใจสบายดี
หน้าหนาวอิหยังคือฮ้อน
เบิ่งอัน
ฮ้อน
เบิ่งหางดิ เอ็ดนี่ก็ถ้าแบบ
อย่าเด้อ บอกกันใช้อีกใส่เจ้าเด้
โอ้โห โอ้โห
เจอแล้ว
โอ้โห
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
น้ำไปถึงสมุยแล้วตอนเนี้ย
ไม่ทันแล้ว
มาแล้ว
ตังด้วย ตังด้วย
พ่อฮักจาก
ตัวละครลับ ตัวละครลับ ขอบคุณมากๆ จากสมุยครับผม
สวัสดีครับเนาะ
ไอ้นิวอะ มันทำมาเผื่อพวกเรา มันยังไม่เอาไปถึงเลย
เซ็นได้ครับ เซ็นได้
โอเคเนาะ
ครับ
คนต้องคนต้องกันเขาก็ที่ดีแล้ว
ต้องถ่ายครับผม นี่พ่อฮักจากสมุยนะครับ
ฮ้อนเอาเนี่ย
ช่วงนี้ฮ้อนแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่ายามคืนสิเย็นแหน่ ยามเว็นฮ้อนครับ
มาถึงกรุงเทพฯ เท่านั้นเลย เอามาทำไม
ใช้มีงบ 20,000 พอนะ ที่มาแจกผู้ใดเนี่ย วันนี้
ก็จะต้องเข้าสู่โหมด
มาแจกคนที่ไม่เคยได้มาลัย
เนี่ยปากกาบ่
ก็ผมคนหนึ่งไง สวัสดีครับ
พาพ่อเอกไปเล่นสไลเดอร์
<laughs> พ่อนนท์ไปกระโดดเด้งดึงไม่ใช่ไรวะ <laughs>
ลองมาที่ล่ะ
ว่าเขาสิให้ขึ้นบ่ เขาสิย่านขาดของเขาบ่
หมายถึงว่าพ่อเอกสิไปโดดเองเด้
แม่น ก็แม่นแล้วก็เฮานี่ล่ะโดดให้อุ๋งอิ๋งถ่ายคลิป
มันสิขาดของเขาบ่ล่ะ
ไปถามเขาเมื่อกี้ล่ะ
ไม่ได้เอามา
อาญาเลยเดียว คนเบิ่งดีขนาดนั้นเลย
ไอ้แม่หน่อยนะไปเด้งนะ
โอ้ย เอิ้นรถ เอิ้นรถไปเลยน่ะ โอ้ย จังคุยกัน
สปริงเขาสิหลุดบ่
ใครครับ
วันที่ 11
โอ้
ก็
วันนี้เรามีนัดกันต้มปลาช่อน
ต้มปลาช่อน พ่อเอกคุณต้มนะ
ครับ ครับ เห็นแล้วเมื่อกี้ป๋าถือไปนะครับ เห็นแล้ว ปลาค่อตัวบักใหญ่นะครับ สถานที่
สวัสดีครับเฮียตุ้มตาม
กว้างใหญ่ครับ
นะครับ วันเสาร์เหงาได้ไง
สมมติว่าเราเปิดเพลงแล้วถ้าพี่ๆ เขาเต้น
เต้นแบบไหนอยู่เทิงกันเลยที
เงือบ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 นะ คือนอนใจ เต้น ได้เอาไปลงคลิปอยู่เลยค่ะ
เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ
แบบว่า
มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้อง ดีดีโรจนะตรงข้ามครับ
ใครจะไปคิดว่าวงหมอลำจะมี
ด้านเวทีก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับ
ไปวะ
ครับ
อยู่ไสนี่ อยู่ไส
ของว่าในเพจอะไรครับ
ข้างสไลเดอร์ พูน
เออ
เด้งดึงอยู่ข้างสไลเดอร์จ้ะ แต่ว่าบ่มี
นั่นดิ ยืนอยู่หั่น
ไปเด้งดึงมา
เอื้อนแม่หน่อยไปดีกว่า เอื้อนแม่หน่อยไปดีกว่า ย่านเขาบ่อยขึ้น ย่านมันสปริงเขาขาดนะ
โอ้ 100 โลนั่นเด้งเบิ่งเนาะ
เออ
เบิ่งเบิ่งเนาะ
เอาแม่
เออ
เอาแม่ ลองเบิ่ง
เออ อ้า กัดอีหลี เขียวคมก็เขียวอันนี้ก็ เนี่ยก็ขาวๆ ติ
ทองขาวถืกโดกัด
บ่
ขาดเลยอะหมาล่ะ
โอ้โห มันหยอกกันแน่เลย
เป็นแผลเลยบ่
แผลบักใหญ่เลย
บ่คือดอก บ่มีดอกคนนะ สวัสดีครับ
พ่อเอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญเข้าสู่ลานเพลินแห่งความสุขสาวน้อยบ้านแพงครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายลาหน่อย ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับน้องหน่อย แม่ให้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวน้อยๆ พุ่นนะฮัก
เห็นตาอ้ออยู่เนาะแม่เนาะ
เออ เป็นตาฮัก เบิ่งที่พ่อเอกออกจากที่พักมาว่าถึงหรือยัง
ครับ พักประมาณ 7-8 โลนี่แหละครับ จากหั้นมานี่
แม่น้อยนะ
แม่น้อยอยู่หลังเวทีครับ
เสื้อเอามาจำหน่ายป่ะ
เอามาครับ
เสื้อนี่มันเหลือเบอร์ใด เสื้อมัน มันเหลือบ่หลายนะครับ ต้องไปเบิ่งครับว่ามีเบอร์ใดแน่
ด้านหลังครับ
ด้านหลังเหรอ
เดี๋ยวแม่เขาอ้อมไปด้านหลัง
ครับ ถ้ามาแถวนี้ต้องโรตีสายไหม อยุธยา
เนาะเส้นเนี่ยเนาะ
ครับ
โรตีสายไหมบอกยังไงกิน
โรตีสายไหม
เอกนะแม่
อยุธยา
เออเฮ็ดแจกผู้ละอันละอันรถ
ถ้ามาเส้นนี้ขาดไม่ได้
วันนี้เดี๋ยวทุกคนเขา
อย่าคลิปนี้ยังไม่ลงเลย
โอ้มันต้องลงคลิปนี้ก่อนใช่ไหมโอ้ไม่ได้บาปกันพูด
อีก
มันคืออะไร
โรตีสายไหมจากอยุธยาของแท้
พนนท์มาดูนี่มาดูนี่พนนท์มาทางนี้พนนท์มีตัวนะ
บอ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 
ขอเก้าอี้นั่งหน่อยได้ไหม
ยังไงไปเอ็นเบิ่งคนกินเข่าวคนไหนไหมคนที่ไม่หิวเข่าวไหมเป็นไหม
โอ้ยอย่าเอาใส่มันใส่หลาย แผ่นมันเหลือหลายอยู่ เดี๋ยวใส่มันสิ
ใส่เส้นลายหวาน
มันหวานแหบคอเลยเด้ลองชิมมึงอะ
สายไหมอยุธยา
รสชาติเป็นไงครับ เชฟครับ
สุดยอดครับ ของขึ้นซื้อเพิ่น
แมนแมนแมนสายไหมอยุธยา
โซนนี้ต้อง
หอมหวานรับประทานง่าย
หอมหวาน
แซ่บ
ของขึ้นชื่อครับอยุธยาต้องกิน
เอาให้พ่อนนท์ก่อนอ่ะพ่อนนท์ชิมก่อน
ต้องมาอุดหนุนนะครับ
ไม่กินนี่พี่หมอนกินแล้วนะ
ตี
เขาบอกว่าคัดว่าได้
อยุธยา
วาดสามคลิปเพราะว่าให้กิน
อันนี้กินได้ปะ
ไม่ได้น้ำตาลมันเยอะไป
ได้วะสัตว์ตัวเพลงไหมพรุ่งนี้ได้วะสัตว์
ขอบคุณครับ
แป้งมันไม่ไหมเนาะอุ่นๆนะ
ขอเที่ยว
เอาความของก้อนสิ
แม่ยังอีกมือมีแขวบ่มีบ่
มื้ออื่นพอกันอยู่ยังเกาะมีนบุรี
มีนบุรี
โลตัสเป็นบ่โลตัสมีนบุรีครับ
แมน
โอ้เสียงของมันจ่วยๆแล้วนะ
จองมันกินหรือเปล่าเนี่ย
พรุ่งนี้อยู่มีนบุรี
ติดตาม
พรกินไหมไม่กินสักผม
ที่ด่วนครับ
กินไป
ที่โลตัสมีนบุรีเนี่ยจากขั้นท่องครับพี่น้องครับมืออื่นไปที่สถานที่นะครับโลตัสมีนบุรี
ปักหมุดมาที่ตลาดดี
ตรงข้ามตลาดดีๆเลยครับมื้อนี้
สดอยู่นะ
มาฮอดตลาดดีๆกันแนมเห็นเลยครับ
เนี่ยดีอยู่ในตลาดนี่เขาไปซื้อเดี๋ยววันเนาะ
โอ้ยเนื้ออย่างดีแล้วที่พ่อจิตาไปเถียงกันครับ
เดี๋ยววันเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอันพ่อจิตามาเถียงกับอันร้านเนื้อน่ะวะ
เมียน
ซื้อร้านนี้แล้วไปซื้อร้านพุ่นอีกร้านละนิดละหน่อย เนื้อลายก็มีเด้ เนื้อลายเสียบเลย
งานสัตว์เนี่ยอะไรได้ไปเปิดที่สอดเลยผู้สาวสักลายเต็มอยู่เนาะที่มาของว่าเนี่ยอะไรหือสัตว์
ขอบคุณ FC ทุกหมองทุกบอลครับพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องงานวันที่ 31 ครับ
ทางอยู่ได้แหละมันมีแห้งแล้ว
เพจ พ่อแม่มีแฟนเพจครับซื้อว่าซื้อตัวกะ
เป็นประมาณ
ซื้อหรือสิมาบ่ได้กะมีกลุ่มปิดครับ ศิลปินรับเชิญ
อยู่ในนี่แหละไม่มีอยู่ในไร่สด
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก
ก็เป็นไงดีมาหอดแล้วบ่จ๊ะ
รถขี่แคบมา
บัตรราคา 120 บาท ส่งฟรีครับ
ไอ้กับพ่อไอ้
บัตรเป็นรูปแบบของ สกส ครับ ที่นี่ลายมือเขียนลายเซ็น มาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
แม่นบ่
มาเข้าดาวนำกันครับ
ทันจ้าแม่บีเก็บไว้
รับประกันเลยว่าแม่บีต้องอยู่ใน
ขึ้นบ้านใหม่นำวันที่ 1 ครับ
แม่บีอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ